ไม่ ไม่ต้องอธิบายเลยทำให้ครบห้าข้อ
อ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตเฉลยนะคะตัว บัตรกิจกรรมนะคะสำหรับเรื่องการดุลสมการรีดอกนะคะโดยใช้วิธีครึ่งปฏิกิริยานะคะใครที่อยากจะยังแบบตกหล่นยังไม่เข้าใจนะคะก็อาจจะดูคลิปนี้ย้อนหลังได้นะคะสำหรับในห้องก็ให้ทำกิจกรรมตามที่ครูแจ้งนะคะเสร็จห้าข้อรับลายเซ็นนะคะวันนี้บวกหนึ่งคะแนนนะคะ เริ่มต้นนะคะก็จะเหมือนกับการดุลสมการโดยใช้เลขออกซิเดชันก็คือเด็กๆต้องหาเลขออกซิเดชันก่อนนะคะโดยที่ ซี ดี นะคะเป็นอะตอมของธาตุอิสระก็คือศูนย์ นะคะ fix O ลบสองนะคะตัวนี้จะได้ N บวกห้า H บวกหนึ่ง ซี ดี บวกสองนะคะ O ลบสอง N บวกสองนะคะแล้วก็ H บวกหนึ่ง O ลบสองนะคะเริ่มต้นเหมือนกันจากนั้นเราก็จะหาการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะคะซึ่งก็จะเจอคู่ของ ซี ดี ที่เลขออกซิเดชันเพิ่ม นะคะแล้วก็คู่ของ N ที่เลขออกซิเดชันลดลง สำหรับวิธีการนี้นะคะเมื่อนักเรียนได้คู่เพิ่มคู่ลดนะคะจะให้ทำแยกออกเป็นสองครึ่งปฏิกิริยา คือครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะแล้วก็ครึ่งปฏิกิริยารีดักชัน นะคะโดย reduction นะคะก็จะเป็นครึ่งลดนะคะส่วนออกซิเดชันก็จะเป็นของตัวเพิ่ม ดังนั้นนะคะเราก็จะดึงตัว ซี ดี นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์คือตัว ซี ดี สองบวกลงมานะคะสำหรับออกซิเดชัน ส่วน reduction นะคะครูปาก็จะดึงคู่ของ เอ็น โอ สามลบนะคะกับ เอ็น โอ ลงมา จากนั้นก็จะใช้หลักการโดยการดุลทีละครึ่งนะคะซึ่งก็จะมีสี่ขั้นตอน ดุลอะตอมอื่นที่ไม่ใช่ O กับ H ในที่นี้คือ ซี ดี เผอิญเท่ากันแล้วจบนะคะข้อนี้ไม่ต้องดุล H ไม่ต้องดุล O ให้เท่ากันเพราะว่ามันเท่ากันหมดแล้วก็เหลือแค่ประจุค่ะ ข้างหน้าประจุเป็นศูนย์ฝั่งนี้บวกสองเพราะนั้นเด็กๆรู้เนาะต้องเติมไหมคะสองอิเล็กตรอน เป็นอันจบครึ่งออกซิเดชัน ครึ่ง reduction บ้างค่ะฝั่งนี้นะคะดุล N เท่ากันแล้วมีหนึ่งกับหนึ่งต่อไปดุล O โดยการเติมน้ำฝั่งนี้มีสามฝั่งนี้มีแค่หนึ่งก็เลยต้องเติมอะไรคะ สอง เอช ทู โอ พอเติมน้ำเสร็จกลายเป็นว่ามี H เพิ่มขึ้นนะคะอีกสี่ตัวฝั่งนี้เลยเติม สี่ H บวก นะคะต่อไปการเติมอิเล็กตรอนนะคะก็ต้องดูให้ประจุเท่ากันนะคะฝั่งนี้ผลรวมเป็นศูนย์ทั้งหมดนะทำยังไงถึงจะเป็นศูนย์ ลบหนึ่งบวกสี่นะคะตอนนี้ได้บวกสามเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ครูปารู้แล้วต้องเติม สามอิเล็กตรอน นะคะซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยออกซิเดชันกับรีดักชันอิเล็กตรอนไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นการหาคอรนอของสองกับสามก็คือหกหรือพูดง่ายๆก็เหมือนกับการใช้วิธีคูณไขว้นะคะโดยการใช้เลขออกซิเดชันเหมือนวิธีแรกมันสมการนี้ครูปาก็จะคูณสามตลอดส่วนสมการด้านล่างครูปาก็จะคูณสอง ทำให้ตัวออกซิเดชันนะคะครูปาจะได้หน้าตาสมการเป็น สาม ซี ดี ได้ สาม ซี ดี สองบวกนะคะแล้วก็บวกกับหกอิเล็กตรอน ส่วน reduction นะคะครูปาก็จะได้เป็น สอง เอ็น โอ สามลบ บวกกับ แปด H บวกนะคะบวกหกอิเล็กตรอน เกิดผลิตภัณฑ์เป็น สอง เอ็น โอ นะคะ แล้วก็บวกกับ สี่ เอช ทู โอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่อิเล็กตรอนเท่ากันนะคะ นักเรียนก็สามารถรวมเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์ได้เลยนะคะ ตัดอิเล็กตรอนหกตัวทิ้งนะคะ ตอนนี้เราจะได้สารตั้งต้นนะคะ ก็คือ สาม ซี ดี บวกกับนะคะ สอง เอ็น โอ สาม ลบ แล้วก็บวกกับ แปด เอช บวก และผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็น สาม ซี ดี สอง บวก บวกกับ สอง เอ็น โอ นะคะ แล้วก็บวกกับ สี่ เอช ทู โอ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าหน้าตานะคะ ของสมการที่ดุลแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเขียนสัมประสิทธิ์นะคะ ได้เป็นอัตราส่วน สามต่อสองต่อแปดต่อสามต่อสองต่อ ต่อสี่ นะคะ เขียน เอช ทู โอ ดีๆก่อน แล้วก็แน่นอนนะคะว่าทุกครั้งที่ทำเสร็จเนี่ย อย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะคะ ตรวจคำตอบในใจด้วย ซี ดี มีสาม ฝั่งนี้สามนะคะ N มีสอง ฝั่งนี้สอง O นะคะ สามคูณสองเป็นหก ฝั่งนี้สองบวกกับอีกสี่ก็หก H แปดค่ะ สี่คูณสองได้แปด แสดงว่าตอนนี้อะตอมซ้ายขวาเท่ากัน ประจุนะคะ ศูนย์ บวกกับลบสองนะคะ บวกกับบวกแปด เพราะฉะนั้นฝั่งนี้รวมกันเหลือบวกหก มาดูฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ บวกหก ศูนย์ แล้วก็ศูนย์นะคะ ก็แสดงว่าเป็นสมการรีดอกซ์ที่ดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ สองจุดหนึ่ง ก็กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็เฉลยได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะลองเอากลับไปทำเองนะ เพราะว่าข้อสอบก็ออกแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นักเรียนจำหลักการได้ทำได้ มันก็คือยังไงก็ทำได้ เหมือนคนปั่นจักรยานเป็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอข้อสอบแบบไหนนักเรียนก็จะสามารถทำได้นะคะ หลักการที่ครูพยายามจะให้หนูนะ อ่ะ ไปดู สองจุดสอง นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็จะเริ่มต้นจากการหาเลขออกซิเดชันนะคะ ที่มันเปลี่ยนไป อ่ะ เริ่มเลยนะคะ ฟิก O ลบสองนะคะ ตัวนี้จะได้ เอ็ม เอ็น บวกเจ็ด I ลบหนึ่ง H บวกหนึ่ง O ลบสองนะคะ O ลบสอง เอ็ม เอ็น บวกสี่นะคะ I ห้อยสองคือศูนย์นะคะ H บวกหนึ่งและ O ลบสอง นะคะ ตัวนี้ก็จะสังเกตว่า อ่า มี โอ เอช ลบ แสดงว่าเป็นการดุลในเบสนะคะ อ่ะ โยงเส้นค่ะ ตัวที่เปลี่ยน เอ็ม เอ็น จากบวกเจ็ดเป็นบวกสี่ลดนะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งค่ะ ก็คือ I เพิ่ม สำหรับวิธีการนี้นะคะ จะไม่ได้สนใจว่าเพิ่มลดเท่าไหร่นะคะ ขอแค่รู้ว่าคู่ไหนเพิ่มคู่ไหนลดคือจบนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะแยกออกเป็นครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ กับครึ่งปฏิกิริยารีดักชันได้ อ่ะ ออกซิเดชันดึงคู่เพิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะดึง I สอง I ลบนะคะ กับผลิตภัณฑ์คือ I สอง ลงมา ส่วน reduction นะคะ เด็กก็จะดึง เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบ นะคะ กับตัว เอ็ม เอ็น โอ สอง ลงมา จากนั้นเราก็จะดุลทีละครึ่งนะคะ ใช้หลักการเนาะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ I ฝั่งนี้มีแค่หนึ่งตัว ฝั่งนี้มีสองตัว เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำ I ให้เท่ากันก่อนโดยการเติมสอง นะคะ O ไม่มี H ไม่มีไม่ต้องไปเติมอะไรนะคะ จบ ดูประจุเลยค่ะ ฝั่งนี้รวมกันคือลบสอง ฝั่งนี้เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเติมบวกเลยค่ะสองอิเล็กตรอน เพื่อให้ประจุซ้ายขวาเท่ากัน กลายเป็นว่าตอนนี้ครึ่งออกซิเดชันนะคะ ดุลเรียบร้อย มาดูครึ่งรีดักชันบ้างนะคะ เอ็ม เอ็น มีหนึ่ง อีกฝั่งมีหนึ่งเรียบร้อยแล้วเท่ากัน แต่ O มีสี่ อีกฝั่งมีสองค่ะ ไม่เท่ากัน ก็เลยต้องเติมเลยค่ะ สอง เอช ทู โอ พอเติมเสร็จนะคะ กลายเป็นว่ามี H นะคะ เพิ่มขึ้นมา ฝั่งนี้เลยต้องเติมอะไรเข้าไปคะ สี่ H บวก เพื่อให้ซ้ายขวาเท่ากัน สุดท้ายนะคะ เรามาดุลประจุค่ะ ฝั่งนี้ลบหนึ่งนะคะ กับบวกสี่ เพราะนั้นรวมกันตอนนี้มันได้บวกสาม ในขณะที่ฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ มีค่าเป็นศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องเติมบวกสามอิเล็กตรอนเข้าไปนะคะ เพื่อให้ประจุนะคะ เท่ากันเป็นศูนย์ทั้งซ้ายและขวา อันนี้ก็คือครึ่งรีดักชันที่ทำการดุลเรียบร้อย เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าข้อนี้เช่นเดียวกันค่ะ อิเล็กตรอนไม่เท่ากันนะคะ คอรนอของสองกับสามคือหก งั้นสมการด้านบนครูปาจะคูณสามตลอดนะคะ และด้านล่างครูปาจะคูณสองตลอด ทำให้เด็กๆจะได้สมการออกซิเดชันนะคะ กลายเป็น หก ไอ ลบ ได้เป็น สาม ไอ สอง นะคะ แล้วก็บวกกับ หก อิเล็กตรอน ส่วน รีดักชันคูณสองตลอดนะคะ จะได้เป็น สอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบ โอ้ขออภัย นะคะ บวกกับ แปด H บวกนะคะ แล้วก็บวกกับ หก อิเล็กตรอน ได้ สอง เอ็ม เอ็น โอ สอง นะคะ แล้วก็บวกกับ สี่ เอช ทู โอ เมื่อทำมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆเห็นแล้วว่าอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วนะคะ นักเรียนสามารถรวมสมการตัดอิเล็กตรอนตัดตัวร่วมนะคะ รวมตัวเหมือนอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้ปฏิกิริยารีดอกออกมาเป็น หก ไอ ลบ บวกกับ สอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบ บวกกับ แปด H บวก นะคะ ได้เป็น สาม ไอ สอง บวกกับ สอง เอ็ม เอ็น โอ สอง และก็บวกกับ สี่ เอช ทู โอ อ่ะ ถ้าเหมือนกับข้อหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย ข้อนี้คือเสร็จ แต่เผอิญอย่างที่ครูปาบอกว่า ข้อนี้มันให้ดุลในเบส เห็นไหมคะ เพราะนั้นต้องทำต่อเนาะ ทำต่อโดยการเติมอะไรเข้าไปคะ ดุลในเบสครูปาบอก แปดเลยคะ โอ เอช ลบ เติมทั้งซ้ายและ ขวา เติมเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ดุลในเบสก็คือเติมเข้าไป มันตัวนี้มันจะกลายเป็น แปด เอช ทู โอ ซึ่งสามารถตัดกับโมเลกุลของน้ำอีกฝั่งหนึ่งได้ นะคะ เหลือ สี่ ดังนั้นนะคะ ในสมการที่ดุลในเบส เด็กๆจะได้สมการรีดอก เป็น หก ไอ ลบ บวกกับ สอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบ บวก สี่ เอช ทู โอ นะคะ ได้เป็น สาม ไอ สอง บวก สอง เอ็ม เอ็น โอ สอง นะคะ แล้วก็บวกกับ แปด โอ เอช ลบ จบนะคะ หน้าตาของสมการที่นักเรียนดุลได้นะคะ ก็จะตรงกับหน้าตาของสมการในโจทย์นะคะ ด้านบน แล้วก็อย่าลืมตรวจคำตอบเนาะ I มี หก ฝั่งนี้ สาม สอง ก็คือ หก เอ็ม เอ็น มี สอง ฝั่งนี้ สอง นะคะ O สี่คูณสองเป็น แปด บวกอีก สี่ ก็ สิบสอง นะคะ ฝั่งนี้มี สี่ บวก แปด ก็ สิบสอง เอช แปด ฝั่งนี้ก็ แปด นะคะ มาดูประจุบ้าง อ่ะ นนทกรดูดีๆเลยนะคะ เวลาหาประจุยังหาไม่ค่อยคล่องนะคะ ตัวแรกนะคะ I ลบหนึ่งมี หก ตัวก็เป็นลบเลยค่ะ ลบหก คู่ต่อมานะคะ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบหนึ่งมี สอง ตัวเป็นลบสอง น้ำไม่มีประจุแสดงว่าผลรวมคืออะไรคะ ศูนย์ นะคะ ดังนั้น ฝั่งสารตั้งต้นจะมีผลรวมของประจุคือลบแปด ฝั่งผลิตภัณฑ์ค่ะ I ห้อยสองไม่มีประจุคือศูนย์ค่ะ เอ็ม เอ็น โอ สอง ไม่มีประจุคือศูนย์ค่ะ ส่วน โอ เอช นะคะ ลบหนึ่งมีแปดตัวเป็นลบแปด ก็จะเห็นว่าถ้าเราดุลสมการถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะตอมซ้ายขวาหรือประจุซ้ายขวาต้องเท่ากัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับข้อ สองจุดสอง นะคะ สำหรับกลุ่มที่สองนะคะ ก็ถูกต้องนะคะ เขาสามารถที่จะหาคำตอบได้ตรงกับที่คุณครูเฉลย นะ ถ้านักเรียนติดขัดนะคะ หรืออาจจะฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจ มีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มที่สองนะคะ นักเรียนสามารถถามได้ นะ ให้เขาอธิบาย เพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้ร่วมๆกันนะคะ ต้องช่วยกัน อ่ะ เราเหลืออีกสามข้อนะคะ วันนี้ห้องเจ็ดเก่งมากๆนะ สมาธิดีนะคะ เออ ครูรู้แหละว่าแบบมันอาจจะดูยากนิดนึงนะคะ แต่ครูก็เชื่อว่าเราทำได้ แล้วก็เออเคมีมันก็เหมือนเป็นพื้นฐานนะ สิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่อะนักเรียนอาจจะมองไม่ออกว่า หนูจะเอาไปทำอะไรในอนาคตได้หรอครูนะ ตอนนี้นักเรียนก็เห็นแล้วว่ารถไฟฟ้ามันมาแล้วใช่ไหม รถไฟฟ้ามันมีองค์ประกอบที่สำคัญคือแบตเตอรี่ใช่ปะ รถราคาสามล้านแบตเตอรี่ก็ไม่ต่ำกว่าสามแสน แล้วใครเป็นคนคิดแบตเตอรี่ก็นักเคมีเนี่ยแหละค่ะ คิดจากปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้าที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจตัวพื้นฐานเนาะ นักเรียนก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ครูพูดตลอดเลยนะคะ แต่ถ้าพื้นฐานเรายังไม่เข้าใจเลยนะคะ เรายังแยกไม่ออกเลยนะคะ เรายังไม่รู้เลยใครเป็นออกซิเดชันใครเป็นรีดักชันมันถ่ายโอนอิเล็กตรอนกันยังไง นักเรียนจะไปคิดตัวนึงถึงนวัตกรรมที่มันจะเปลี่ยนโลกมันคงเป็นไปไม่ได้ นะคะ ครูอะชอบประเทศเกาหลีมากๆเลยนะ เกาหลีใต้นะ เขาเริ่มต้นจากการเป็นแบบประเทศกำลังพัฒนา เหมือนประเทศไทยนี่แหละ ตอนที่ครูปาเป็นนักเรียนม.ต้น ดูทุกวันนี้สินะ ฟุตบอลเขาก็ไปถึงฟุตบอลโลกแล้วใช่ไหมนะคะ ศิลปินเขาก็เดบิวต์แบบถึงแบบบิลบอร์ดแล้วใช่ไหมคะเออ เพราะนั้นเราก็ต้องฝากความหวังไว้ที่อนาคตของประเทศไทยนะ แล้วถ้าเราไปดูการศึกษาของเกาหลีใต้ก็เข้มข้นมากๆนะ การที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัย อะไรนะเขาเรียกว่าโซลใช่ไหมนะคะ ของเขาก็แข่งขันสูงมากนะคะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นใบเปิดทางในการทำงานหลายๆอย่าง ต่อให้เราจะแบบมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่วันนี้นะคะ คือความอดทนแล้วก็พยายามตั้งใจเรียนนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จในโลกแห่งความเป็นจริงต่อไป อ่ะ มาดู สองจุดสาม นะคะ สองจุดสาม กลุ่มที่สามก็ กระชอกกระแฉกนิดนึง แต่ว่าถูกนะคะทำได้ถูกต้องนะคะ ก็เริ่มต้นจากการหาเลขออกซิเดชันนะคะ แซด เอ็น เป็นอะตอมธาตุอิสระก็คือศูนย์นะคะ O ลบสองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ V ตัวนี้คือบวกห้านะคะ H บวกหนึ่ง แซด เอ็น บวกสอง V บวกสองนะคะ H บวกหนึ่ง O ลบสอง ตอนนี้นะคะเด็กๆจะได้ตัวที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันคือคู่ แซด เอ็น ค่ะ เป็นเลขออกซิเดชันเพิ่ม และคู่ของ V ค่ะ เป็นตัวที่เลขออกซิเดชันลด จากนั้นนะคะเด็กๆก็แยกออกเป็นสองครึ่งปฏิกิริยา ก็คือครึ่งออกซิเดชันนะคะ กับครึ่งรีดักชัน ออกซิเดชันนะคะ ดึงคู่เพิ่มก็คือดึงตัว แซด เอ็น นะคะ กับ แซด เอ็น สองบวกลงมา reduction นะคะ ดึงตัวลดนะคะ ก็คือ วี โอ สองประจุบวกนะคะ กับ วี สองบวก จากนั้นนะคะ ใช้หลักการสี่ step ของครูปาดุลแต่ละครึ่งนะคะ ตัวแรกค่ะ ดุลอะตอมที่ไม่ใช่ O กับ H ในที่นี้คือ แซด เอ็น กับ V ซึ่งมันเท่ากันแล้วก็จบไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตัวต่อมานะคะ ดุล O ไม่มี O ไม่มี H จบค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะดุลแค่ประจุโดยการเติมเลยคะสองอิเล็กตรอนเนาะ ต้องเป็นสองนะคะ เพื่อให้ประจุซ้ายขวารวมกันเป็นศูนย์ ครึ่งออกซิเดชันจบ ครึ่งรีดักชันค่ะ V เท่ากันแต่ O ไม่เท่า ครูปาจึงจำเป็นต้องเติมสองน้ำ และเมื่อเติมน้ำเข้ามานะคะ จึงมีความจำเป็นต้องเติม สี่ H บวก เพื่อให้ H เท่ากันทางซ้ายและขวา จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเช็คประจุค่ะ ฝั่งนี้นะคะ มีบวกสองกับศูนย์ ในขณะที่ฝั่งนี้มีอยู่บวกห้า เพราะฉะนั้นทำไงมันถึงจะเท่ากัน ก็เลยต้องเติมเลยค่ะ สามอิเล็กตรอน กลับมาสู่ loop เดิมแล้วค่ะ อิเล็กตรอนไม่เท่าต้องหาคอรนอ เพราะฉะนั้นสมการออกซิเดชันครูปาจะคูณสองคูณสามตลอด และสมการรีดักชันครูปาจะคูณสองตลอด ทำให้เด็กๆจะได้ครึ่งออกซิเดชันหน้าตาเป็น สาม แซด เอ็น นะคะ ได้เป็น สาม แซด เอ็น สองบวก แล้วก็บวกกับ หก อิเล็กตรอน ส่วนฝั่งรีดักชันนะคะ เด็กๆจะได้เป็น สอง วี โอ สองบวกนะคะ บวกกับ แปด H บวก บวก หก อิเล็กตรอนนะคะ ได้เป็น สอง วี สองบวก แล้วก็บวก สี่ น้ำ พออิเล็กตรอนเท่ากันชีวิตก็ง่ายขึ้นแล้วค่ะ เด็กๆก็รวมสมการเลยค่ะ ตัดตัวร่วมรวมตัวเหมือน และจะได้ปฏิกิริยารีดอกที่มีสารตั้งต้นคือ สาม แซด เอ็น บวกกับ สอง วี โอ สอง บวก บวก แปด เอช บวก ได้เป็น วี สอง บวก ขอโทษค่ะ ได้เป็น สาม แซด เอ็น สอง บวก บวกกับ สอง วี สอง บวก แล้วก็บวกกับ สี่ เอช ทู โอ หน้าตาสมการเหมือนเป๊ะเลยนะคะ กับที่โจทย์กำหนดได้อัตราส่วนคือ สามต่อสอง ต่อแปด นะคะ ต่อ สาม ต่อสอง ต่อสี่ สุดท้ายก็ลองตรวจคำตอบนะคะ แซด เอ็น มี สาม ฝั่งนี้มี สาม วี สอง วี สอง โอ มี สี่ ฝั่งนี้ สี่ ค่ะ H มี แปด สี่ สอง แปด เท่า เช็คประจุนะคะ
โอ้โอเค
ศูนย์ บวก สอง บวก แปด นะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้รวมกันจะได้เป็นบวก สิบ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ บวก หก บวก สี่ ศูนย์ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ได้บวกอะไรเหมือนกันคะ บวก สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราดุลสมการถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะวิธีอะไร เวลาตรวจคำตอบนะคะ ทั้งอะตอมซ้ายขวาแล้วก็ประจุซ้ายขวาจะต้องเท่ากันนะ อันนี้ก็เป็นข้อที่กลุ่มที่สามก็คิดได้นะคะ
กูก็เลยได้มาจากไหน
อ่า พยายามทำให้ได้นะคะ ครูก็ตอนที่สองยังไงในข้อสอบปลายภาคนักเรียนต้องเจอเรื่องการดุลสมการรีดอกแน่นอน ไม่อยากให้ส่งกระดาษเปล่านะคะ นะ ก็ไม่ต้องมาแต่งกลอนหรือวาดเพลงนะคะ วาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีข่าวลงใช่ป่ะ ที่ครูคณิตศาสตร์ใช่ไหม แล้วเด็กก็เขียนคำตอบมาเป็นรูปกราบหลายๆแบบอะเนาะ เออ เออ มีอะไรคะ เอาหัวลงพื้นใช่ไหม แล้วก็กราบด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เออ ไม่ต้องหรอกเนาะ เออ เขียนมาดีกว่านะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาถึง สองจุดสี่ นะคะ กลุ่มที่สี่ก็สามารถที่จะเฉลยข้อนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ นี่ก็ชื่นชมตัวสมาชิกในกลุ่มนะคะ เริ่มต้นจากการหาเลขออกซิเดชันนะคะ fix O เป็นลบสองจะได้ ซี แอล นะคะ ตัวนี้บวกหนึ่ง fix O ลบสองนะคะ จะได้ ซี อาร์ บวกสาม H บวกหนึ่ง O ลบสองนะคะ ซี แอล ลบหนึ่ง ลบสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นบวกหกนะคะ แล้วก็ H บวกหนึ่ง O ลบสอง ถ้าเราหาเลขออกซิเดชันได้คล่องนะคะ ก็จะทำให้เรื่องนี้มันง่ายขึ้น ตัวเปลี่ยนค่ะ ซี แอล เนาะ จากบวกหนึ่งเป็นลบหนึ่ง ตัวนี้ก็ลดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ซี อาร์ นะคะ ตัวนี้จากบวกสามเป็นบวกหกเพิ่ม เมื่อได้คู่เพิ่มคู่ลดนะคะ เด็กๆก็จะทำแยกออกเป็นสองครึ่งนะคะ ก็คือครึ่ง oxidation กับครึ่ง reduction นะคะอ่ะคู่เพิ่มค่ะดึงลงมาก็จะได้เป็น ซี อาร์ โอ สองลบ นะคะกับ ซี อาร์ โอ สี่ สองลบ คู่ลดนะคะเด็กๆจะได้เป็น ซี แอล โอ ลบนะคะกับ ซี แอล ลบ แล้วก็ใช้หลักการสี่ข้อเหมือนเดิมนะคะดุลอะตอมที่ไม่ใช่ O กับ H ในที่นี้คือ ซี อาร์ กับ ซี แอล ซึ่งเท่ากันอยู่แล้วนะคะ step ต่อไปค่ะดุล O ให้เท่ากันนะคะฝั่งนี้มีสี่ฝั่งนี้มีสองนะคะฝั่งนี้มีสี่ฝั่งนี้มีสองครูปาก็เลยเติม สอง เอช ทู โอ พอเติมเสร็จมันจะกลายเป็นต้องมาเติมอะไรคะ สี่ เอช บวกใช่ไหมคะเพื่อให้อะตอมซ้ายขวาเท่ากันนะคะเช็คประจุค่ะ ฝั่งนี้ลบหนึ่งกับศูนย์นะคะฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ ลบสองกับ บวกสี่เพราะฉะนั้นตอนนี้มันรวมกันเหลือเท่าไหร่คะ ลบสองนะทำยังไงถึงจะเป็น ไอ้เขาบอกมันเหลือบวกสองเนาะนั้นทำยังไงถึงจะเหลือลบหนึ่งคะ ต้องเติมกี่อิเล็กตรอนคะ สามอิเล็กตรอนนะคะ ใช่ปะนะคะต่อไปนะคะ ฝั่ง reduction นะคะ เติม O ค่ะเติมตัวเดียวเติม H ค่ะ สุดท้ายนะคะก็ทำประจุนะคะให้เหลือลบหนึ่งเท่ากันฝั่งนี้ครูปาจะเติมเลยคะสองอิเล็กตรอนถูกไหมคะกลุ่มสี่ อ่ะจากนั้นนะคะจะเห็นว่าอิเล็กตรอนไม่เท่ากันอีกแล้วต้องหาคอรนอสมการด้านบนครูปาจะคูณสองตลอดและสมการด้านล่างครูปาจะคูณสามตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะได้สมการออกซิเดชันนะคะเป็น สอง ซี อาร์ โอ สองลบ บวกกับ สี่ เอช ทู โอ ได้เป็น สอง ซี อาร์ โอ สี่ สองลบนะคะบวกกับ แปด เอช บวกแล้วก็บวกกับหกอิเล็กตรอน นะคะ ส่วน reduction นะคะที่คูณสามตลอดก็ได้เป็นสาม ซี แอล โอ ลบนะคะบวกกับ หก เอช บวก บวกหกอิเล็กตรอนนะคะได้เป็นสาม ซี แอล ลบนะคะแล้วก็บวกกับ สาม เอช ทู โอ จากนั้นนะคะเมื่ออิเล็กตรอนเท่ากันเด็กๆก็จะสามารถรวมนะคะเขียนรีดอกข้อนี้นะคะแตกต่างจากข้ออื่นตรงที่ว่า ทั้งสองสมการมันจะมีน้ำกับ H บวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัดกันได้นะฝั่งนี้มีสี่ฝั่งนี้มีสามฝั่งสามหมดฝั่งนี้เหลืออะไรคะหนึ่ง เอช ทู โอ เห็นใช่ปะ ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะหกฝั่งนี้มีแปดตัดกันเหลืออะไรคะ สอง H บวกเพราะนั้นนะคะเด็กๆจะได้สมการรีดอก เป็น สอง ซี อาร์ โอ สองลบนะคะบวกกับเขียนให้เหมือนเขาเนาะอ่า อ่าไม่เหมือนก็ได้ สาม ซี แอล โอ ลบนะคะบวกกับ หนึ่ง เอช ทู โอ ได้เป็น สอง ซี อาร์ โอ สี่ สองลบ นะคะบวกกับ สาม ซี แอล ลบนะคะแล้วก็บวกกับ สอง เอช บวก ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าข้อนี้เหมือนกันนะคะเป็นสมการที่ดุลในอะไรลูกดุลในเบสเพราะฉะนั้นทำแค่นี้ยังจบไม่ได้นะ ต้องเติมอะไรเข้าไปคะ สอง โอ เอช ลบทั้งฝั่งซ้ายและ ฝั่งขวานะคะ อันนี้ก็จะรวมกันกลายเป็น สอง เอช ทู โอ นะคะ ซึ่งสามารถที่จะไปตัดน้ำโมเลกุลฝั่งนี้ได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง เอช ทู โอ นะคะ เราก็จะได้สมการรีดอกนะคะ ที่ดุลในเบส นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเวลาดูในข้อสอบให้ระวังนิดนึงนะ ถ้าเขาเอาตัว ซี แอล โอ ลบขึ้นเป็นตัวแรกเนี่ยก็อาจจะสลับนะคะ ให้เหมือนเขาเนาะ มันก็จะได้เป็น สาม ซี แอล โอ ลบนะคะ บวกกับ สอง ซี อาร์ โอ สอง ลบ นะคะ บวกกับ สอง โอ เอช ลบ ได้เป็น สาม ซี แอล ลบนะคะ บวกกับ สอง ซี อาร์ โอ สี่ สอง ลบนะคะ แล้วก็บวกกับ เอช ทู โอ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือการตรวจคำตอบนะคะ ซี แอล มี สาม ฝั่งนี้ สาม นะคะ โอ สาม บวกกับอีก สี่ เป็น เจ็ด บวกอีก สอง เป็น เก้า นะคะ อันนี้ สี่คูณสอง เป็น แปด บวกอีก หนึ่ง ก็เป็น เก้า นะคะ ซี อาร์ มี สอง ฝั่งนี้ก็ สอง นะคะ H มี สอง ฝั่งนี้ก็ สอง ส่วนประจุนะคะ ตัวแรกมีลบสามนะคะ บวกกับตัวที่สองนะคะ อีกลบสอง บวกกับตัวที่สามนะคะ อีกลบสองนั้นฝั่งนี้รวมกันจะเป็น ลบเท่าไหร่คะ ลบเจ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ ลบสาม ตัวนี้ลบสี่ ส่วนน้ำเป็นศูนย์นะคะ ไม่มีประจุก็คือศูนย์นะคะ ก็จะเห็นว่าประจุเท่ากันนะคะ เป็นลบเจ็ดทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ สมการรีดอกที่ดุลแล้ว ขออีกนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่เข้ามานั่งนะ เดี๋ยวครูปาจะเช็คชื่อแล้วให้บวกทั้งหมดนะคะสำหรับใครที่มา ถือว่าเป็นโบนัสให้นะคะ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า ก็มีเพื่อนที่ทำแล้วนะคะ จะเห็นว่าโจทย์จะยาวแค่ไหน แต่ว่านักเรียนก็สามารถเขียนได้นะคะ ว่าสารตั้งต้นก็คือมาจากตัว เอ็ม เอ็น เท่าไหร่คะ สองบวกกับ พี บี โอ สอง นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็น เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบนะคะ กับ พี บี สอง บวก แล้วก็มีการบอกด้วยนะว่าให้ดุลในอะไรคะ ดุลในเบสนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเด็กๆก็จะหาเลขออกซิเดชันก่อนนะคะ เพื่อหาตัวเพิ่มลด นะคะ เราก็จะได้คู่ เอ็ม เอ็น นะคะ เป็นคู่ที่เลขออกซิเดชันเพิ่ม แล้วก็คู่ พี บี เนาะ เป็นคู่ที่เลขออกซิเดชันลด จากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะแยกออกเป็นสองครึ่งปฏิกิริยา คือ oxidation นะคะ กับ reduction เหมือนเดิมนะคะ ดึงคู่เพิ่มค่ะ ก็คือ เอ็ม เอ็น สอง บวก กับ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบนะคะ ส่วน reduction ก็จะเป็น พี บี โอ สอง นะคะ กับ พี บี สอง บวก แล้วก็ทำตาม สี่ step ค่ะ ดุล เอ็ม เอ็น กับ พี บี เท่ากันแล้วนะคะ ก็ไปดุล O ให้เท่ากัน ฝั่งนี้ครูปาเติม สี่ เอช ทู โอ นะคะ ทำ H ให้เท่ากันนะคะโดยการเติม H บวกนะคะไปสี่ตัว จากนั้นนะคะเราก็มาดูประจุฝั่งนี้เหลือบวกสองนะคะฝั่งนี้มันคือบวกเจ็ดใช่ปะเพราะฉะนั้นทำไงถึงจะเหลือบวกสองก็ต้องเติมห้าเลยค่ะอิเล็กตรอนนะคะ อ่ามาดูฝั่งนี้บ้างครูปาก็จะเติมสอง เอช ทู โอ นะคะฝั่งนี้จะเติม สี่ H บวกอ่ะมาดูประจุนะคะฝั่งนี้บวกสี่กับบวกสองนะคะไม่เท่ากันครูปาก็จะเติมเลยค่ะ สองอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นตอนนี้คอรนอของห้ากับสองคือสิบใช่ไหมคะสมการนี้ก็จะคูณสองตลอดสมการนี้ก็จะคูณห้าตลอดทันใช่ปะหลักการจะเหมือนเดิมแล้วนะคะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นสอง เอ็ม เอ็น สองบวกนะคะบวกกับแปด เอช ทู โอ ได้เป็นสอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบนะคะแปด สอง สิบหก H บวกนะคะแล้วก็บวกกับสิบอิเล็กตรอน ส่วนสมการด้านล่างนะคะก็จะได้เป็นห้า พี บี สองบวก บวกกับยี่สิบนะคะ H บวก บวกกับสิบอิเล็กตรอน นะคะได้เป็นห้า พี บี สองบวกนะคะบวกกับสิบน้ำจากนั้นเด็กๆก็จะรวมสมการนะคะก็จะตัดตัวร่วมรวมตัวเหมือนนะคะสิบอิเล็กตรอนถูกตัดออกนะคะสิบหก H บวกหมดค่ะยี่สิบ H บวกจะเหลือแค่สี่นะคะแปดน้ำหมดค่ะสิบน้ำจะเหลือสอง นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆก็จะได้สมการรีดอก นะคะที่มีสมการเป็นสอง เอ็ม เอ็น สองบวก นะคะบวกกับห้า พี บี โอ สองนะคะแล้วก็บวกกับ สี่ H บวก ผลิตภัณฑ์นะคะก็จะเป็นสอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบ นะคะอันนี้หมดเนาะบวกกับห้า พี บี สองบวกนะคะแล้วก็บวกกับสอง เอช ทู โอ แน่นอนว่ามันยังไม่จบเพราะว่าโจทย์สั่งให้ดุลในเบสเด็กๆก็จะเติมอะไรคะ สี่ โอ เอช ลบทั้งฝั่งซ้ายและ ฝั่งขวานะคะ สี่ H บวกกับ สี่ โอ เอช ลบก็จะเป็นสี่น้ำนะคะตัดต่อได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือสอง เอช ทู โอ นะเพราะฉะนั้น รีดอกที่ดุลในเบสนะคะเด็กๆจะได้เป็นสอง เอ็ม เอ็น สองบวกนะคะบวกกับห้า พี บี โอ สองนะคะบวกกับสอง เอช ทู โอ ได้เป็นสอง เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบ บวกกับห้า พี บี สองบวกนะคะแล้วก็บวกกับ สี่ โอ เอช ลบ อ่ะแล้วก็ลองตรวจคำตอบนะคะหมดเวลาแล้วต้องขอ